อันสาตุทนมุทธบริษัททั้งหลายสำหรับในตอนนี้ก็จะพูดเรื่องอุทุมบริกาสูตรหรือว่าวิธีปฏิบัติเพื่อกรรมฐานเป็นการตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉติตะปะหาร <c oughs> ตามในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยันกับนี่ครธทปริภาชกสำหรับแนวการปฏิบัตินี้ขบรรดาท่านมุทธบริษัท ให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพราะว่าเป็นคำสอนโดยตรงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว,ว่าไม่ดีต้องละให้เด็ดขาดสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว,ว่าดีทําตามนั้นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านจะเข้าถึงพระนิพพานในตามที่ท่านต้องการ และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเรื่องราวการแนวปฏิบัติเพื่กรรมาฐานที่ทำไปแล้ว12คดเศษตอนนั้นทำในเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายมากเสียงก็ไม่ดีและตอนนั้นที่ทำขึ้นมาก็เพราะว่าคิดว่าตัวเองอาจจะตายถ <c oughs> ึงแม้ว่าเวลานี้ก็ยังไม่ดีนักอาการดีขึ้นบ้างนิดหน่อย ก็มาฟังตอนที่แล้วมาคนที่จะตายพูดถิมรรดาท่านพุทธบริษัทก็พูดตามอารมณ์ของตัวเองนั่นก็หมายความว่าในเมื่อตนเองไม่ไว้ใจตนเองคิดว่าตายแล้วจะไปที่ไหนเวลาพูดออกมามันก็พูดจากใจตั้งใจบรนดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติตามนั้น แต่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเกินกำลังของบรรดาแทนพุทธบริษัทจิงขอปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเสียใหม่ไม่ใช่เฉพาะเนื้อเรื่องแล้วแล้วมาเล่าเรื่องความประวัติความเป็นมายาวไปบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะจับการปฏิบัติได้ยากข้อข้อการปฏิบัติได้ยากฉะนั้นถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านใด นำเอาคัดเศษชุดก่อนมีทั้งมีที่สองทีบสองคัดเศษไปแล้วถ้ามีความประสงค์จะมาเปลี่ยนใหม่ขอให้เจ้าหน้าที่ยอมให้เปลี่ยนทันทีทั้ทงนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนนี้ก็ยังไม่หายปย่วยแต่ว่าการดีขึ้นประมาณ30%เป็นวันที่7ตุลาคม2,526 บอกวันเวลากันไว้ว่าบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อไรความตอนนี้เขาตัดท้องเรื่องในเกี่ยวการปฏิบัติทันทีความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจินสศีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังถ้อยคำคนนีคโครทะปรีภายชกกับท่านสันตาน,นาบดีคุยกันซึ่งพระองค์สเสด็จประทับอยู่บนยอดเขาคิจโกด ทราบเรื่องราวดีแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วจึงได้สเสด็จหอกมาจากยอดภูเขาคิจกูดแล้วก็มันเดินอยู่ในที่ไกลขั้นนี้ครทะปรีภาชกนิมนต์องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเข้าไปในสถานที่พักสมเด็จพระผู้มีพระภาคจะในทรงตรัสถาม ว่าเวลานี้สองคนคุยกันในเรื่องอะไรนี่ครูทัพปริพาชกก็บอกตามความเป็นจริงว่าข้าพระพุทธเจ้าอยากจะถามพระองค์ว่าการปฏิบัติเพื่อเป็นการละกิเลตตัดให้เป็นสมุเทเฉตประหารจะทำยังไงจึงจะบริบูรณ์ทำแบบไหนจึงจะไม่บริบูรณ์นี่ขอตัดเป็นใจความชัดชัด ว,ว่าตามภาษาบาลีเท่ากัฟังก็ไม่ถนัดองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาจึงได้มีพระพุทธตีกาตัดว่านี่ดูก่อนนิโครทะบุกคผบ่มีตะบะในโลกนี้เป็นคนเปลืยคําว่าเป็นคนเปลืยนี่เป็นาศาสนาเชนในอินเดียที่เราเรียกว่าอาเจลก,ก็ได้เชนงก็ได้แล้วก็ไร้มนญ,ญาต ไม่ปฏิบัติในมัญญาตี่ดีไม่สรุปล่างไม่สรุมมัญญาตเลียมือเขาเชิญให้รับอาหารก็ไม่มาเขาเชิญให้หยุดก็ไม่หยุดไม่รับอาหารที่ก็นำไ้นำมาไว้ก่อนนี่หมายความว่าเขาอาหารมาตั้งไว้ก่อนเวลาเดินมาเนี่ยเขาจะต้องออกมาพอดีถ้าก็ตามมาก่อนไม่ยอมรับ และไม่รับอาหารที่เขานามาเฉพาะนั่นหมายความว่าอาหารนี่ก็นํามาเฉพาะชิ้นเดียวภาชนะเดียวเพื่อองค์เดียวไม่ยอมรับไม่ยอมรับอาหารนี่เขานี่มนคือเขานี่มนให้ไปฉันอาหารที่ไหนก็ไม่ไปแล้วก็เขาไม่รับอาหารจากปากหม้อนี่ก็หมายความว่าถ้าข้าวเขาตั้งไว้แล้วเอาข้าวข้าวมาจากปากหม้อีจะไม่ยอมรับ เือตักจากปากหม้อเดียวนั้นไม่ยอมรับไม่รับอาหารจากหม้อข้าวหมายความว่าเวลาที่เขาจะใส่บาตรยกหม,ม้อมาทั้งหม้อไม่ใส่ขันอันนี้ไม่ยอมรับแล้วก็ไม่รับอาหารนี่บุคคลยืนคร่อมธรณีประตูนํามาน่หมายความว่าก่อนที่นํามาเขายืนคร่อมธรณีประตูอยู่ไม่ยอมรับ แล้วก็ไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่องคล่อมครกนำมาไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่อมสากนำมาหมายความขณะที่ก็ยืนลอยใส่บาตนี่เขยืนคล่อมอยู่อันนี้กไม่ยากนะไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่อมท่อนไม้นำมาไม่รับอาหารของคนสองคนที่กำลังบริโภคอยู่ ก็มานหมายความว่าเขาจะให้ของที่เขากำลังกินอยู่เขาเตรียมตัวไว้แล้วแต่ว่าเขานั่งกินอาหารจนอยู่รออยู่ก่อนเพราะมันหิวของใส่ขันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ยอมรับไม่รับอาหารของหญิงที่มีขันหญิงมีขันใส่บาทไม่ยอมรับไม่รับอาหารของหญิงผู้กำลังให้ลูกดื่มนม เข้าใจไม่ยากไม่รับอาหารที่เขานัดแทะทำกันไว้ก่อนมาด้วย่เข้าเตรียมการอย่างเวลาตุดเวลาซึ่งกลางเขาจะทำบุญเขานัดกันว่าเราจะทำอย่างนั้นเราจะทำอย่างนี้เพื่อถาวายพระอันนี้ไม่ยอมรับไม่รับอาหารในที่ซึ่งสุน,นัขได้รับเลี้ยงดูหมายความว่าเขาเลี้ยงสุน,นัขอยู่แต่ของเขาเตรียมไปแล้วขเขาขอาของมาใส่บาตร ของนันมาดีเี้งสุนัขก,ก็ไม่ยอมรับไม่รับอาหารที่มันแหลงวันตอมเป็นกลุ่มกลุ่มอันนี้ก็น่าจะจะน่าจะไม่รับนะ <c oughs> แล้วก็ไม่กินปลาไม่กินเนื้อไม่ดื่มสุราไม่ดื่มเมรัยไม่ดื่มยาดองเขารับอาหารที่เลือนหลังเดียว แล้วก็กินคําเดียวรับอาหารจากเรือนสองหลังแล้วกินสองหลังเรื่อยไปจนกระทั่งรับอาหารจากเรือนเจ็ดหลังก็กินเจ็ดคำขอโทษรับอาหารจากเรือนหลังเดียวกินคําเดียวรับเรืออาหารจากเรือนสองหลังกินสองคำเรื่อยไปรับอาหารจากเรือนถึงเจ็ดหลังก็กินเจ็ดคำจากนี้เป็นตน้นแล้วก็ยังอัตภาพ ด้วยอาหารในถาดน้อยๆใบเดียวบ้างเวลาจะกินในนะใส่ถาดเล็กๆใบเดียวบ้างสองใบบ้างสามใบบ้างสี่ใบบ้างถึงเจ็ดใบบ้างและกินอาหารที่มีระหว,ว่างเว้นวันหนึ่งบ้างคือกินวันเว้นวันบ้างกินวันเว้นสองวันบ้างกินวันเว้นที่เจ็ดวันบ้าง เป็นผู้ประกอบด้วยความขนขายขวายในการบริโภคพทัทที่เวนมามีระหว่างเว้นตั้งแต่เกึ่งเดือนชิ้นนี้บ้างนันหมายความว่าของที่เขาจะนำมาถวายกินไปครั้งหนึ่งคือเว้นไปครึ่งเดือนวันนี้เขาจะเอานำแกงเผ็ดมาถวายกินแกงเผ็ดวันนี้ภายในสิบห้าวันจะไม่จองกินซ้ำอย่งนี้เป็นต้น เขาเป็นผู้มีผักดองไปอาหารบ้างกินเฉพาะผักดองกินเฉพาะข้าวฟ่างไปอาหารบ้างกินเฉพาะลูกเดือยเป็นอาหารบ้างกินเฉพาะกากข้าวไปอาหารบ้างมียางหรือสาหร่ายเป็นอาหารบ้างมีรำไปเอากินเฉพาะรำเป็นอาหารบ้างกินเฉพาะข้าวตังเป็นอาหารบ้าง กินเฉพาะกํมยานเป็นอาหารบ้างแล้วก็มีหญ้ากินเฉพาะหญ้าอย่างเดียวเป็นอาหารบ้างกินขี้โคเป็นอาหารบ้างกินเงาและผลไม้ในป่าเป็นอาหารบ้างไม่บริโภคผลไม้ที่หล่นเองพอขอโทษบริโภคเฉพาะผลไม้ที่หล่นเองเป็นอาหารบ้าง เขานุ่งผ้าปานโดยเฉพาะบางคือผ้าอื่นไม่หนูหรือว่าผ้าแกมกันคือผ้าปานบางผ้าอะไรบ้างผสมกันก็ใช้ได้นุ่งผ้าห่อศพบ้างนุ่งผ้าเฉพาะผ้าปองสกุลบ้างนุ่งเฉพาะผ้าเปลือกไม้บ้างนุ่งเฉพาะหนังเสือบ้างนุ่งเฉพาะหนังเสือที่มีและหัครบบ้าง นุ่งผ้ากากรองบ้างแล้วก็นุ่งเปลือกผ้าที่ทำได้เปลือกปอกรองบ้างแล้วก็นุ่งผ้าผลไม้กรองบ้างนุ่งผ้ากำพลทำได้ผมขนบ้างนุ่งผ้ากำพลที่ทำได้ขนสัตว์บ้างผ้าแล้วก็นุ่งผ้าที่ทำได้ขนปีกนกเข้าบ้างเป็นผู้ถอนผมและหนวด นี่หมายความหนวดก็ดีผมเขาก็ดีของเขานะี่ยไม่โกนเขาใช้พิธีพยายามถอนให้มันหมดไปท่านบอกว่าคือประกอบในการข้นขวายในการถอนผมและการถอนหนวดค่อยๆถอนถอนกว่จะหมดเป็นผู้ยืนคือห้ามอัสนะบ้างนั่นหมายความว่ายืนไม่นั่งยืนอย่างเดียวไม่นั่ง แล้วเรพู้นั่งกระโยงโดยเฉพาะบ้างคืออย่างวิธีอื่นไม่นั่งนั่งเฉพาะกระโยงอย่างเดียวแล้วคือประกอบความเพียรในการนั่งกระโยงบางทำไมความว่าต้องยับยัง้งพยายามทุกอย่างถ้ามันจะเพลียรมาแล้วก็ตามไม่ยอมหยุดจะกระโยงตลอดเวลาเป็นผู้นอนบนหนามคือสมเร็จการนอนบนหนามบางอเอาหนามมาปูนอนเป็นการทรมานตัว แล้วก็เป็นผู้นอนบนแผ่นกระดานบ้างสำเร็จการนอนบนเนินดินบ้างคือนอนเฉพาะบนเนินดินบ้าง mm hmm. เป็นผู้นอนแตะแข็งข้างเดียวบ้างเป็นผู้หมักหมมไปด้วยธุรีบ้างคือปล่อยตัวเปืน้นมันจะเปื้อนมันจะเปิดย,ยังไงก็ตามก็ไม่ยอมที่จะไปอาบน้ำอาท่าปล่อยมันตามเรื่องหรือไม่ถือร่างกายไป็นสำคัญ เป็นผู้อยู่กลางแจ้งโดยเฉพาะบางังคือไม่เข้าในร่มฝนตกฟ้าร้องไงก็ช่างเป็นผู้นั่งบนอาสนะตามที่ลาดไปบงังหมายความว่าใครเขาปูให้ย,ยังไงก็นั่งอย่างนั้นบงัองอันนี้รู้สึกเปล่านิดหนึ่งเป็นผู้บริโภคอุจจาระบงังนี่แย่หน่อยนะเป็นผู้ห้ามน้ำเย็นคือว่ากินเฉพาะน้ำอุ่นบ้าง อาบน้ำวันละสามครั้งบ้างคือประกอบในการอาบน้วันละสามครั้งนั้พระพุทธเจ้าทรงตัดถามว่าดูก่อนนิโครธะท่านจะสําคัญความข้อนี้เป็นอย่างไรถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาทรด้วยธบะเป็นการหน่ายที่บริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์อันนี้พระพุทธเจ้านํามาปฏิปทาของพราหมณ์ไม่ใช่ทางพุทธมาพูดกันนิโครธะ กล่าวไปหมดแล้วก็ถามว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่ดีหรือไม่ดีครับทวนไหมนิโครทะปรีภาโชก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปเป็นการหน่ายบาปที่ไม่บริบูรณ์พระเจ้าค่ะพระผู้มีพระพาคเจ้าตรัดว่าดูก่อนนิโครทะเรากล่าวว่าอุปกิเลสมาก การหน่ายบาปด้วยวิธีนี้นี่นก็หมายความว่าวิธีที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดธรรมดาท่านพุทธบริษัทธรรมดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณรทั้งหลายโปรดทราบวิธีทั้งหมดที่ทํามาแล้วเขาจะดีเขาจะไม่ดีเป็นไปการใดก็ตามอันนี้ผมก็ไม่ขอวิจารณ์เพราะว่าเป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าการทำอย่างนั้นเป็นอุปกิเลส ไม่มีข้อไหนที่จะนิยมว่าดีเลยแต่ก็มีบางข้อที่ยังเขาไม่กินเหล้าเขาโทษด,ดังปึงปังสีมันหลน่นไม่กินเหล้าก็ดีอย่างนี้เป็นต้นไม่กินอาหารที่เป็งวันตอมก็ดีความจริงก็รู้สึกว่าจะดีแล้วก็พิจารณาปฏิปทาแล้วทั้งหมดเป็นอัตตะกิริมฐานิโยค ทำเฉพาะเรื่องทางกายอย่างเดียวไม่ปรับปรุงทางใจคืนทำไปอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ติดในโลกธรรมำแปดระการเพื่อนิยมในการส่นเสริญเป็นต้นและก็มีกับความรู้สึกว่าจะมีมณนะถือตัวถือตนมากถือว่าฉันเนี่ยทำได้ดีที่สุดทำได้ประเสริฐที่สุดใครทำาช่วันไม่ได้ จากนั้นขอบรรดาพโยคาวจอทั้งหลายและบรรดาญาโยงผู้บริษัทที่ปฏิบัติเพระกรรมฐานอย่าปฏิบัติตามนั้นถ้าทุกท่านเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าถ้าไม่เชื่อก็เป็นหน้าที่ของท่านนี่ก็โปรดทราบขอบันดาพิสุิสมเนธทั้งหลายโปรดทราบว่าถ้อยคําในอุทมบริการสรนี้ ให้ถือเป็นระเบียบปฏิบัติของพระในสำนักนี้สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงว่าไม่ดีต้องพยายามละสิ่งใดดีพยายามทำตามนั้นแล้วก็ทั้งยังละไม่ได้จริงๆก็ยับยั้งอยู่แค่ใจคันใช้คันติบารมีอดทนเข้าไว้เดยใช้วิญญาณบารมีห้ามปรามอย่าให้มันไหลมาทางกายละวาจา ถ้าทำไม่ได้อย่างนี้เนี่ยครับก็นิมน์ออกไปเถอะเถอะนั่นหมความยังตัดไม่ได้จริง,รงๆก็ไม่ได้ว่าเป็นได้เพียงว่าถ้ายังตัดไม่ได้ก็ยับยังจะให้ไหลมาที่ปากอย่าให้มันไหลมาถึงกายคือปากอย่าพูดตามอารมณ์ชั่วกายอย่าทําตามอารมณ์ชั่วให้มันอยู่แค่ในใจไม่ชากิเลสทั้งหลายเหล่านี้ก็จะสลายตัวไป นี่ก็ต่อของท่านไปตอนนี้คงจะไม่จบอีกตอนหนึ่งแตงกล่าวว่าตอนนี้ว่าโดปกิเลเขาพคนผู้มีตบะนี่ก็หมายความว่าผู้มีตบะคือมีความเพียรเป็นเครื่องเพราะบาปถูกต้องแต่ว่ากำลังใจเสียทำถูกแต่กำลังใจเสียก็ฟังต่อไปใช้ไม่ได้อีกมัใช่ไม่ได้อีก เสียงผมก็ยังไม่สมบูรณ์แบบยังขาดตอนอยู่แต่ก็พยายามทำเพราะก็ไม่แน่ใจไม่กันอาการไข้มันดีขึ้นมยจะตายแล้วไม่ตายก็ไม่ทราบเดี๋ยวตายแล้วไม่ได้ทำคุยกันต่อไปว่านี่โครทะปรีพาชกทูนถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็พระผู้มีพระภาคเจ้าสตรัสอุปกิเลสมาก มากอย่างในการหนายบาปด้วยตะบะท,ที่บริบูรณ์แล้อย่างนี้เป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะี่ก็หมายความเขาถามต่อนะว่าคนที่ปฏิบัติไอตะบะคือความเพียนเป็นเครื่องเผาบาปให้บาปให้เราร้อนอะ่ะคือหมายความพยายามตัดกิเลสจริงๆทําถูกจุดแต่กําใช้ไม่ได้ขอได้ฟังตามนี้นะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรตัสว่าดูก่อนนิโคระธะบุคคลผู้มีตบะคือไม่มีความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปให้เราร้อนในโลกนี้ย่อมถือมั่นตบะเขาเป็นคนผู้ใจดีมีความดำริบริบูรณ์ด้วยตบะแม่ข้อที่ผู้มีตบะถือมั่นตบะดีใจ มีความดำริบริบูญตุุตบานนั้นนั่นและย่อมเป็นอุปกิเลสกับบคุคคลผู้มีตบะนี่ก็หมายความว่าทำน่าถูกแล้วเต็มใจทำแต่ว่าไปปักจุดอย่างเดียวว่าเราทําอย่างนี้จึงจะบรรลุมรรคผลเป็นว่าจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเมื่อบคุคคลมาแนะนําหรือไม่ยอมพลิกแปลง แต่ถ้าบังเอิญตะบะคือความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปทำลายกิเลสนั้นมันเป็นกำลังกำลังใจที่อ่อนไม่สามารถทําลายกิเลสได้กิเลสก็เลยไม่หมดไปอย่างนี้ถือว่าท่านองตนเกินไปถือตนเกินไปใช้ไม่ได้เพื่อกิเลสข้อต่อไปท่านตอบว,ว่าดูก่อน่โครทะบุคคลผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะ เขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นได้ยตบ,บะนั่นแม่ข้อที่ผู้มีตบาถือมั่นตบ,บะยกตนข่มผู้อื่นได้ยตบานั่นแหละย่อมเป็นอุปกิเลตแกบคุคคลผู้มีตบบาัในก็หมายความว่าการทนองตนตนประพฤติอย่างไรอย่างหนึ่งเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลสแต่ว่าจะเผาหมดหรือไม่หมดก็ไม่ทราบ แต่กับท่านนงตนคมคู่ผู้อื่นว่าพวกคนอื่นนั้นดีสู้ฉันไม่ได้อย่างใน,นเวลาในปัจจุบันนี้เราก็เห็นเห็นมีอยู่ไม่น้อยเหมืนกันเวลาไปพูดทิ่ไหนคน่ดคนนู้นบ้างปริบริพายคนนี้บ้างคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีบ้างใครไหวเทวดาไหวหมาดีกว่าบ้างอะไรพวกนี้เป็นตน้น อ้น,นี่นี่ยก็ถือว่าเป็นการทนงถือตัวใน,นตาบะคมโกกคนอื่นคนอื่นวงความเมข้อน,นี้ผมเห็นว่าเป็นกิเลสที่หยาบที่สุดไม่ใช่กิเลสเล็กน้อยเลยคนต่อไปว่าดูก่อนนีโครูทะบุคคลผู้มีตบะย่อมถือตบะย่อมถือมันน่นในตบะเขาให้ลาบสการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นโดยตบะนั้น เขาเป็นผู้ดีใจมีความดำริบริบูรณ์ด้วยลาบสการะสรรเสริญแม้ข้อที่มีผู้มีธบะดีใจมีความดำริบริบูรณ์ด้วยลาบสการะดสรรเสริญน,นี่แหละจมเป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งไอ้น,นี่ก็เห็นชัดที่พระเจ้าทรงตรัสนี่เป็นการติดในโลกธรรมบุคคลที่จะละกิเลสจริงๆเนี่ยเขาต้องละโลกธรรม ลาบก็ดีสรรเสริญก็ดีถ้าเราไปติดก็ถือว่าเป็นผู้มีกิเลสทุ่มตัวผมก็อยากจะพูดว่ามีกิเลสเลยหัวเสียงผมก็ยังไม่ดีนักนะครับแหบมากแต่ว่าทั้งนี้เพราะอะไรเพราะโลภะความโลภมันก็เป็นของไม่ดีแล้วติดในลาบกิเลสก็จมมันก็เต็มปลักในร่างกายติดในสัรเสริญที่พระเจ้าทรงตรัส ลาบล,ลาบยศสันเสริญสุขเป็นโลกธรรมถ้าเราติดนั่นก็มีความทุกข์ลาบที่เรามีมาได้แล้วมันก็เสื่อมหมดไปได้ถ้าเรายินดีในการได้ลลยลาบไม่ช้ากาลังใจเขาต้องเสียใจสะดุดใจมันลาบหมดไปคําสรนเสริญก็เช่นเดียวกันคาสรนเสริญไม่ใช่ของดีถ้าเราติดในคําสรนเสริญเราก็จะมีแต่ความทุกข์ เพราะว่าไม่มีใครเขาวมานั่งนั่งตั้งตานั่งสันเซินตลอดวันคนที่เขาสันเรินเราได้เขาก็ติดเราได้เราได้ฉะนั้นจงจำไว้ว่าพระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าน,นินทาประสองสาเป็นธรรมดาของชาวโลกชาวโลกทั้งหมดเกิดมาตั้งพบนินทาและสันเริญนี่ท่านมาติดลาบติดสรนเรินก็เป็นอุปกเลสอย่างหนักเห็นจะพอมีแล้วมั้งพอมีไหม ฟังฟังตามวิทยุพอจะพอได้ยินบ้างหรือมั้งองค์ทรงตัดต่อไปว่าน,นิโครทะาผูคนผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะเขาให้ลาบสการะด้ะสังเสริญเกิดขึ้นด้วยตะบะนั้นเขาย่อมย่อมยกตนของผู้อื่นด้วยลาบด้วยสการะในความสัเสรินั้นแม้ข้อที่ผู้มีตะบะถือมั่นตะบะ ยังลาบดสกาและสรเสริญนี้เกิดขึ้นด้วยแต่บาดนั้นยกตนขนผู้ยกตนข่มผู้อืน่นในลาบดสกาและสนรเสริญอย่างนี้ย่อมเป็นกุเลเกุ่คนผู้มีแต่บานั่นหมายความทั้งลาบทั้งยศท่านสรรเสริญสุขมีความเพียรในพวกง,ง่ายๆว่าบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาหรือท่านนี้เข้ามาเจริญเป็นกรรมฐานที่ใดที่หนึ่งก็ตาม ทำแล้วคนก็มีความเคารพนับถือเขาให้ลาบมากเขาสรเสริญมากสมัยนี้ก็ต้องมียศด,ด้วยมิตรมียศถารนาศกก็เลยลาบก็ดีคำสรรเสริญก็ดียศก็ดีไปค่มขู่คนอื่นว่าเธอในชูสูฉันไม่ได้นะฉันเป็นเพื่อครูนะฉันเป็นประราชากนะัชฉันสามัญฉันราชฉันเทพฉันธรรม ชั้นพรมและชั้นสมเด็จหรือเป็นสมเด็จพระสังฆราชอันี้ไม่ได้ปรามากนะแต่ว่าถ้ามีความรู้สึกว่าเด่งกว่าบุคคลอื่นในเรื่องนี้ท่านถือว่าไม่กิเลสนี่ก็บางท่านคิดว่านี่ฉันเนี่ยลาบสการะเยอะใครๆก็ให้ฉันมากใครๆสู้ฉันไม่ได้หลงในลาบสการะในลาบสการะไปข่มขู่คนอื่น ว่าท่านหากินไม่ได้ถ้าไม่ถูกใจคนสู่ผมไม่ได้เอาไปเบ่งทับคนอื่นเขาแลวคำสรรเสริญเย็นยอถ้ามีคนเคารพนับถือมาก,กเอาคำสรรเสริญเยินยอไปข่มขู่วอกใครที่ไหนคนที่คุยกับผมเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามากเท่าผมไหมผมมีลูกศิษย์ลูกหามากกว่าถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าตร่าเป็นกิเลสอย่างหนัก รละเวลาสองนาทีหน้านี้นะต่อไปก็ทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตาบะย่อมถือตาบะเขาให้ลาบสการะความสรนเสริญเกิดขึ้นโดยตาบะนั้นเขาย่อมเมาย่อมลืมสติย่อมถือความเมาเอาด้วยลาบสการะและความสรนเสริญนั้นแม้ข้อที่มีผู้ที่มีตาบะถือมัน่น ยังลาบสก,การะและสัเนเิญให้เกิดขึ้นโดยธรรมนั้นเมาลืมสติถึงความเมาได้ลาบสก,การะสันเิญนั้นนี่แหละย่อมเปน็นบกิเลสแก่ผู้มีธรรมะสำหรับผู้นี้ก็เหมือนกันเป็นผู้เมาลาบก็ดีสก,การะก็ดีสัเนเิญก็ดียศถานมันดาแสก็ดีครึมมีความรู้สึกยังไม่ไปข่มคนอื่นแต่มีความรู้สึกในใจว่าฉันนี่แน่ ฉันมีลาบเยอะมีคนชอบใจมากสนเสริญเยินยอเยอะฉันมียศถาบรรดาศักดิ์สูงอย่างนี้ก็ตกอยู่ในโลกธรรมจมปลักแทนที่กิเลสจะหมดไปกิเลสกันเลยหัวไปไหนไหนบรรดาเทพุทธบริษัททั้งหลายข้อน,นี้เท่าที่กล่าวมาแล้วนี้ทั้งหมดอ,องค์สมเด็จพระบรมสุขกล่าวว่าเป็นประกิเลสอุป,ปะเพรเข้ากลายไปใกล้มันกิเลสถือความเศร้าหมอง ดวความมา่เราเดินก็ไปหาความสุขกัลอกของจิตฉะนั้นขอสาวกพระองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทุกท่านจงละอารมณ์นี้จากใจถ้ามันละไม่ได้จริงๆให้มันขังอยู่แค่ในใจอย่าให้มันไหลมาถึงปากอย่าหไหลมาถึงกายถ้าเราทรมานมันอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่มันก็หลุดไปจากใจเราเองสำหรับวันนี้ เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี